เล่าเรื่องสินค้ายังไงให้ขายดีตลอด วิธีการเล่าเรื่องให้ลูกค้ารู้สึกประทับใจแล้วก็ซื้อสินค้าเรานะง่าย ๆเลย อย่าไปบอกว่าสินค้าเราดีแบบนั้นดีแบบนี้มันทนแบบนั้นมันทนแบบนี้ คือลูกค้าเนี่ยเขาซื้อสินค้าเราเนี่ยเขาก็คาดหวังอยู่แล้วว่าสินค้าเรามันต้องดี มันต้องใช้ดีมันต้องดี เขาถึงจะซื้อสินค้าเราใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่ลูกค้าเขาอยากรู้ว่าเขาไม่ได้อยากรู้นะครับว่าสินค้าเราดียังไง ให้เปลี่ยนวิธีการเล่าเรื่องนะครับ เปลี่ยนวิธีการนำเสนอเป็นวิธีแก้ปัญหาให้ลูกค้านะครับ สมมุติว่าผมขายอุปกรณ์รถยนต์เนี่ย ถ้าเราไปบอกว่ามันดีอย่างนั้น มันทนแบบนี้มันลูกค้าเขาไม่อินหรอก ถ้าเราบอกว่าสินค้าเราเนี่ยซื้อไปแล้วติดตั้งง่าย ติดตั้งได้ตัวด้วยตัวเอง ไม่ต้องพึ่งช่าง เห็นไหมมันคือการแก้ปัญหาอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าที่แบบว่าบางทีลูกค้าซื้อไปอาจจะต้องไปพึ่งช่างอะไรแบบเนี้ย ถ้าเราบอกว่าของเราติดตั้งเองได้ไม่ต้องพึ่งช่าง เห็นไหมครับว่าลูกค้าจะรู้สึกว่าสินค้าของเราเนี่ยมันน่าซื้อกว่านั่นเอง